ซื้อประกันแบบไหนไม่ให้ถูกโกง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีข่าวใหญ่บนหน้าหนังสือพิมพ์ คือตัวแทนประกันรับเบี้ยประกันจากลูกค้าแล้วไม่ส่งให้กับบริษัทประกันภัย วงเงินร้อยกว่าล้าน แสดงว่าเป็นตัวแทนที่มีวาทศิลป์ในการขายดี แต่นิสัยไม่ดี ซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุตามข่าวนะก็จะเป็นเรื่องของประกันชีวิต แต่มันก็สะท้อนมาถึงประกันวินาศภัย โดยเฉพาะผมอยู่ในส่วนของประกันวินาศภัย ก็จะแนะนำเวลาที่ท่านซื้อประกัน เพื่อจะได้รับความคุ้มครองในชีวิตตัวเองในทรัพย์สินตัวเอง จะตรวจสอบยังไงจะทำไงให้รู้ว่าเงินที่จ่ายไปที่เราเรียกว่าเบี้ยประกันภัยไม่ถูกโกง โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้การขายประกันผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางโทรศัพท์ telesales ซึ่งทั้งคนขายและคนซื้อต่างไม่รู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้ากัน นี่มาดูว่าจะทำยังไง ประเด็นแรกเลย ถ้าท่านจะซื้อประกันก็จะแนะนำว่าควรจะขอตรวจสอบ ซึ่งทางคปภ.ก็มีระบบการให้ตรวจสอบ คือคนจะขายประกันได้ต้องมีบัตรตัวแทนหรือบัตรนายหน้า ขอให้ทำก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัดสินใจโอนเงิน ขอชื่อนามสกุลเลขที่ใบอนุญาตของคนที่เขามาขายประกันให้คุณ แล้วก็นำไปตรวจสอบสถานะใบอนุญาตว่าเป็นเลขที่จริงไหม ถูกเพิกถอนไปหรือยัง เข้าไปทางเว็บไซต์ของคปภ.นะ smart dot oic dot or dot th อยู่หน้าจอตัวสีแดงๆด้านล่าง อยากให้ใจเย็นๆเวลาจะเสียเงิน เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาจะจ่ายเงินข้อนี้สำคัญ คนที่จะโดนโกงก็มักจะจ่ายเงินให้กับตัวแทน หรือนายหน้าคนที่มาขายประกัน จ่ายโดยตรงเป็นเงินสดหรือจะโอนเข้าบัญชีก็แล้วแต่ ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นวิธีการที่เสี่ยงที่สุด เพราะเวลาเขาโกงคุณเขาโกงเบี้ยประกันที่คุณจ่ายขั้นตอนโกงมันอยู่ที่ตรงนี้ วิธีปลอดภัยที่สุดคือโอนค่าเบี้ยประกันภัยเข้าบัญชีบริษัทประกัน หรือ Broker นิติบุคคลโดยตรง คือ Broker พวกนี้ก็จะมีสัญญาส่งงานกับบริษัทประกัน ใบมอบอำนาจในการรับเบี้ยประกันภัย แม้แต่ตัวผมเองเวลาขายประกันผมก็ไม่เคยรับเบี้ยประกันโดยตรงกับลูกค้าหรือเพื่อนกัน จะให้โอนเข้าโอนเข้ามาที่ Broker ทั้งหมดฉะนั้นเวลาที่คุณจะโอนเงินให้หลีกเลี่ยงการจ่ายเงินให้กับตัวแทนหรือนายหน้าโดยตรง ข้อต่อไปก็คือในการตรวจสอบคือคุณต้องได้รับกรมธรรม์ที่คุณสั่งซื้อ จะได้รับทางเอกสารเป็นไปรษณีย์มา หรือเป็นส่งทางอิเล็กทรอนิกส์คือส่งทางเมลทางไลน์ไม่ว่าจะกรมธรรม์จะมาทางช่องทางไหน คุณจะต้องได้รับกรมธรรม์เมื่อได้รับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลในกรมธรรม์ให้ครบถ้วนว่าตรงกับที่คุณจ่ายเงินไปหรือเปล่า ตรวจสอบตรงนี้ให้เรียบร้อย ถ้าตัวแทนหรือ Broker ไหนไม่ส่งกรมธรรม์ให้คุณ คุณควรจะตามเขาใบกรมธรรม์ก็คือกรมธรรม์มันไม่ใช่ใบแจ้งงานหรือใบคำขอเอาประกันภัย มันคนละตัวกัน คุณต้องมีกรมธรรม์อยู่ในครอบครองให้ได้ สุดท้ายก็จะเป็นข้อข้อเตือนก็แล้วกันนะ ข้อควรระวังจากประสบการณ์ส่วนตัวนะมิจฉาชีพมักจะใช้กลวิธีในการขายที่ทำให้คนซื้อตกหลุมพรางก็คือให้สิทธิพิเศษให้ของแถม หรือคิดเบี้ยประกันภัยที่ถูกถูกเกินความเป็นจริง ซึ่งถ้าคุณได้รับข้อเสนอที่มันแปลกๆแล้วดีผิดหูผิดตาเนี่ยอยากให้คุณเอะเอาไว้ก่อน นี่ก็คือวิธีที่ทำให้คุณซื้อประกันภัยแล้วไม่ถูกโกง ท่านใดนะครับมีปัญหาหรืออยากปรึกษาในเรื่องสินไหมประกันภัยก็ดี หรือเงื่อนไขความคุ้มครองในกรมธรรม์ที่ท่านซื้อไปแล้วก็ดี add ไลน์เข้ามา แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ผมว่าขอคุยกับผมหน่อยนะเดี๋ยวเขาโอนสายมาให้